สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดเล็กไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คันนี้เลย TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าได้อะไรบ้างและน่าใช้งานยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะ วันนี้มีรถเก๋งไซส์มินินะครับ เป็นรถเก๋งขนาดเล็กใครนะครับที่กำลังมองหารถยนต์คันแรกนะครับ ขับไปทำงานสาวออฟฟิศนะครับ ขับไปทำงานคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ เงินเดือน หนึ่งหมื่น สามารถซื้อได้คนเดียวโดยที่ว่าไม่ต้องมีคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมเลยนะครับ เครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นตัว E นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันนี้ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีเทานะ คันนี้นี่ ตัดด้วยโครเมียมสองข้างเลยนะครับ สวยๆนี่ มาพร้อมกับโลโก้แจ่มๆของเขาเลยนะครับ เป็นโลโก้โตโยต้านะครับ ใบหน้าสีเทานะ ช่องรับลมก็จะเป็นตัวสีดำสวยๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ ไม่มีรอยบุบรอยชนแต่อย่างใดนะ มาดูในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าคันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นไฟหน้า ฮาโลเจนนะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนโคมไฟ multi-reflector นะครับ ใสๆไม่มีน้ำเข้าเลยนะครับ คันนี้คือแบบว่าสวยจริงๆนะ สภาพสีคือแบบว่าดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับ สภาพโอเคมากๆเลยนะครับ ช่วงหน้านี่สภาพสีไม่มีรอยบุบรอยชนรอยแตกเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันเลย ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบหก นะ นี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่มาพร้อมกับนี่เลย ฝาครอบนะครับ ฝาครอบตัวเครื่องนะครับ เป็นสีเทาสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ น็อตกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้ฝากระโปรงได้มีการแบบถอดไปทำสีมาบ้างหรือเปล่า นี่สังเกตที่ตัวน็อตเลยนะครับ ไม่มีการถูกขันไขแต่อย่างใดเลยนะ เม็ดอาร์คยังกลมๆนะครับรูก็ยังกลมสวยนะครับนี่สติกเกอร์เหรียญบาทก็ยังมีให้อยู่นะครับ นี่กลมๆสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คยังกลมๆอยู่เลย ข้อควรระวังจากฝากระโปรงก็ยังติดไว้ให้อยู่นะครับ นี่เลยนะนี่ น็อตทุกตัวไม่มีการขันไขนะครับ อ่าและจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนี่ เขาจะปั๊มตาโตโยต้ามาให้นะครับ ถ้าเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะ นี่ปั๊มมาจากโรงงานเลยนะครับ แผงกันความร้อนฉนวนกันความร้อนก็ใช้งานได้ปกตินะนี่สภาพยังดีๆอยู่เลยนะ มาดูในส่วนของน็อตตรงคานหน้ากันบ้าง น็อตตรงคานหน้าก็ไม่มีการคันไขนะครับ นี่สวยๆเลยนะกระดุมอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ นี่กระดุมอยู่ครบทุกเม็ดน็อตไม่มีการคันไขนะครับ ช่วงหน้าตรงคานหน้าไม่มีการถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน นี่ยางซอฟนะครับปิดฝากระโปรงก็ยังติดครบอยู่ทุกตัวนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆนะหม้อน้ำใสๆนะครับคันนี้สวยๆเลยนี่ สวยดีคุ้มค่าประหยัดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพยังดีๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของรอบๆตัวรถกันบ้างดีกว่า ไปกันเลยครับ อ่ารอบๆตัวรถนะครับ มาดูในส่วนของล้อ คันนี้ได้เป็นล้ออะไร คันนี้ได้เป็นล้อแม็กของเขาเลยนะครับ ออกจากศูนย์เลยนะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ยางสภาพดีๆเลย นี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ถ้าคันไหนนะ ยางสภาพไม่ดีนะ เราเปลี่ยนให้ทุกเส้นเลยนะครับ ซุ้มด้านล้อ ซุ้มล้อด้านในนะครับ ก็จะไม่มีสนิมคราบสนิมอะไรเลยนะ คันนี้คือแบบว่าสวยมากๆเลยนะ กระจกมองข้างสีเทาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวด้วย อืม สวยๆเลยนะ ในส่วนของประตูนะครับ ก็ไม่มีแบบว่าการถูกชนลักยิ้มมาอย่างใดเลยนะ มาดูในส่วนของ ประตูประตูกันบ้างนะครับ ว่ามีการถูกเปลี่ยนมาไหมนี่สังเกตที่น็อตนะครับเม็ดอาร์คยังกลมๆเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับยางสภาพดีๆนะ สวยๆเลย เรามาดูในส่วนของ อันนี้บ้างดีกว่า เม็ดอาร์คตรงขอบประตูนะครับโหแทบจะไม่มีการถูกแกะมาเลยเนี่ย คือแบบว่ายังแน่นๆอยู่เลยนะ นี่ น้องเก่งแกะให้ดูเลย เม็ดอาร์คยังกลมๆนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับไม่มีการถูกเคาะมาอย่างใดเลยนะครับกลมๆสวยๆจากโรงงานเดิมๆเลยนะครับ คือแบบแทบไม่มีการแกะออกมาเลยนะเนี่ย อ่า โอเคครับเรียบร้อย อืมมาดูในส่วนของประตูด้านนี้กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงสภาพนะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับ เหมือนเดิม นี่ สวยๆเรียงสวยอยู่ครบนะครับ คือแบบว่าสวยมากๆเลยนะ ล้อด้านหลังก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับยางปีใหม่ๆสภาพดีๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในส่วนของฝาปิดถังน้ำมันนะครับก็ยังเป็นสีเทาอยู่นะคันนี้ไฟท้ายดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับ นี่ไฟติดทุกดวงเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินไฟ ท้ายนะครับหรือจะเป็นไฟถอยนะครับพร้อมกับโลโก้ VIOS นะนี่สวยๆเลยคันนี้ก็จะมีเป็นไฟด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ นี่ตัว E สัญลักษณ์ตัว E เป็น VIOS ตัว E นะครับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะ อ่าเดี๋ยวน้องเก่งเปิดฝาท้ายให้ดู นี่ ฝาท้ายนะครับด้านหลังนี่คือแบบว่าใส่ของไว้ได้เยอะมากๆคนนี่คือแบบลงไปนอนได้เลยนะคือมันกว้างมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับครบมากๆเลยนะนี่ยางอะไหล่ใหม่ๆนะครับนี่ชุดอุปกรณ์ นี่ชุดอุปกรณ์เปลี่ยนล้อก็ยังมีให้อยู่ครบเลยนะครับสวยๆนะคันนี้คือแบบว่าไม่ว่าจะใส่ของไป ก็ได้นะครับว่าจะเป็นใส่รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าไปเที่ยวห้างถือของมาวางไว้ด้านหลังได้หมดเลยนะครับ นี่ มาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างตรงนี้ด้านข้างนี้ก็สภาพเดิมๆนะครับไม่มีลักยิ้มไม่มีแบบว่ารอยบุบรอยชนมาแต่อย่างใดเลยนะล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้ายางปีใหม่ๆนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดอีกเช่นเดียวกันนะนี่ด้านข้างสวยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในเลยว่าสภาพเป็นยังไงและน่าใช้งานยังไงไปดูเลยครับ มาดูในส่วนของภายในตัวรถเลยนะครับภายในห้องโดยสารคือแบบว่าสภาพป้ายแดงและกว้างขวางมากๆเบาะโคตรนิ่มที่สำคัญคันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันแล้วด้วยนะครับนี่ ออโต้ด้วยสะดวกสบายมากเลยนะครับพร้อมกับกระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ภายในนะครับได้เป็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power airbag สามลูกจะมีตรงนี้หนึ่งลูกนะครับตรงพวงมาลัยหนึ่งลูกแล้วก็ตรงหัวเข่าใต้คนขับ อีกหนึ่งลูกนะครับคือแบบว่าสวยมากๆเลยนะ วิสัยทัศน์คือแบบมองไปในเบาะคือแบบว่าดีมากๆเลยเก่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับคือแบบว่านั่งแล้วแบบว่าดูแบบว่าวิสัยทัศน์ดีมากๆเลยนะคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นลายหนังนี่ลายหนังสีดำนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแบบว่าขีดข่วนแต่อย่างใดเลยวิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ นี่วิทยุใช้งานได้ปกติแอร์เย็นมากๆเลยนะครับที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้เบรกมือใช้งานได้ปกติเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องเบาะกันบ้างคันนี้ได้เบาะอะไรคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีครีมครับพี่น้องไม่มีรอยขาดรอยขีดรอยข่วนเลยนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะ ด้านหน้าด้านในตัวรถนะครับก็จะเป็นแบบดีไซน์ออกแบบว่าสีครีมตัดสีดำนะครับสวยๆเลยนะนี่ที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกไว้แต่งหน้ากับคุณผู้หญิงที่แบบว่า เอารถไปทำงานนะครับพนักงานออฟฟิศนะครับแต่งหน้าแต่งตาก่อนไปที่ออฟฟิศก็ได้นะครับไฟติดทุกดวงนะสำหรับไฟแผนที่ หรือว่าไฟดวงเดือนนะครับนี่ที่บังแดดใช้งานได้ปกติเลยนะตรงนี้มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆมาให้ ใส่ด้วยนะครับไม่ว่าจะใส่เป็น เศษเงินโทรศัพท์มือถือนะครับที่แบบว่าขึ้นรถมาแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะ นี่คันนี้มาพร้อมที่วางแก้วน้ำมาให้ถึงสองที่เลยนะครับ นี่สวยๆมากๆเลยนะสีครีมไม่มีรอยอะไรเลยนะนี่ทั้งคนขับแล้วก็ตรงที่คนนั่งเลย นี่เอกสาร MacBook อยู่ครบนะครับประกันอะไรเอกสารอยู่ครบทุกอย่างเลยนะช่องใส่ของก็คือว่าใส่ได้เยอะๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงและ สภาพเป็นยังไงไปดูเลยครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะกว้างมากเลยนะครับนี่ สภาพป้ายแดงอีกแล้วคันนี้นะครับนี่ นี่ สภาพนางฟ้าราคามนุษย์นะครับกับคันนี้เบาะนั่งนุ่มๆเลยนะนุ่มๆเด้งๆเลยนะครับเป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับห้องโดยสารนี่คือแบบว่านั่งสบายมากเลยนะนี่ สวยๆเลยนะครับเบาะดีๆสภาพดีๆไม่มีรอยขาดเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคากันเลยว่าจะไปสรุปราคากันที่ราคาเท่าไหร่คันนี้ติดตามแล้วใช่ปะล่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมไปดูเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องคันนี้นะครับ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบหก นะครับราคามือหนึ่งป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้นาทีนี้มาอยู่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เราจัดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองตกวันละหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องวันนี้นะครับมีรถเก๋งไซส์มินิไซส์กลางๆมาแนะนำครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์คันแรกนะครับตอบโจทย์มากๆเลยใครสนใจนะครับติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก ด้วยนะครับน้องเก่งจะรับสายอยู่ตลอดเวลาเลยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับน้องคันนี้เลยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ